สาขาวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เปิดทำการเรียนการสอนในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นสาขาวิชาลำดับที่ สิบสาม ของสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ได้เปิดสอนในหลักสูตร วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ และวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มีปรัชญาและวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมความรู้ และประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์กายภาพ และวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ที่จำเป็นสำหรับบัณฑิตวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ระดับปริญญาตรีและโท สาขาวิชาจะเปิดรับนักศึกษาสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์จำนวนปีละ เก้าสิบ คน และใช้ระบบการศึกษาแบบ สาม ภาคการศึกษาต่อ หนึ่ง ปีการศึกษา โดยใช้ระยะเวลาศึกษา สี่ ปีการศึกษา นอกจากนี้นักศึกษายังสามารถเลือกการศึกษาในวิชาสหกิจศึกษา ซึ่งเป็นวิชาที่นักศึกษาจะเข้าเรียนรู้วิชาการและทักษะการทำงานจากสถานประกอบการที่เป็นเครือข่ายของมหาวิทยาลัย คณาจารย์สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ หัวหน้าสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ อาจารย์ดรสรัญญา กาญจนวัฒนา บรรยากาศการเรียนการสอนและห้องปฏิบัติการ เราจะศึกษาหลักๆอยู่สองด้าน คือ ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ โดยฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นการออกแบบระบบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสมกับงาน การเชื่อมโยงระบบหรืออุปกรณ์ต่างๆเข้าด้วยกัน ตลอดจนการทำนุบำรุงรักษาเครื่อง ซอฟต์แวร์ ก็จะเป็นการดูแลระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ออกแบบระบบงานที่ใช้คอมพิวเตอร์ ตลอดจนการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยภาษาต่างๆ แผนการเรียนสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จะเริ่มเรียนวิชาสาขาเมื่อเข้าศึกษาชั้นปีที่สอง โดยแผนการเรียนจะออกแบบให้นักศึกษาชั้นปีที่สอง ได้เรียนหลักสูตรครอบคลุมทั้งด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เพื่อที่จะได้ตัดสินใจเลือกทำโครงงาน หรือโปรเจกต์จบ ตามความถนัดของตนเองเมื่อศึกษาชั้นปีที่สาม นอกจากนี้นักศึกษาสามารถลงเรียนวิชาเลือกของสาขา เพื่อเพิ่มความรู้ของตนเองได้ เมื่อเรียนจบสามารถเลือกงานได้หลากหลาย เช่น วิศวกรคอมพิวเตอร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านระบบคอมพิวเตอร์ วิศวกรระบบเครือข่าย และผู้ดูแลระบบเครือข่าย นักพัฒนาและผู้ดูแลระบบฐานข้อมูล นักวิเคราะห์และออกแบบระบบคอมพิวเตอร์ นักโปรแกรมและผู้จัดการซอฟต์แวร์ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ และครูอาจารย์ นักพัฒนาเว็บไซต์ ผู้เชี่ยวชาญเหมืองข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูล ผู้จัดการโครงการคอมพิวเตอร์ หัวหน้าศูนย์คอมพิวเตอร์ หรือผู้บริหารในหน่วยงานเทคโนโลยีสารสนเทศ ตำแหน่งต่างๆในภาครัฐและเอกชนที่มีการใช้คอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ นักศึกษาทุกคนที่ตัดสินใจเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จะได้รับความรู้ที่มีคุณภาพ ผ่านการสอนในรายวิชา ซึ่งรับรองได้จากผลงานของหลักสูตร หรือการได้รับรางวัล โดยผลงานที่โดดเด่นคือ ไอยราคลัสเตอร์ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ARM ประหยัดพลังงานสำหรับ Big Data ตัวแรกของประเทศไทย โดยทีมพัฒนาคือ อาจารย์วิชัยศรีสุรักษ์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชาญวิทย์แก้วกสิ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ อาจารย์ที่ปรึกษาและนักศึกษาที่ผ่านการคัดเลือก และได้รับทุนสนับสนุนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ ภายใต้โครงการ พัฒนาวิสาหกิจเริ่มต้นด้านการเกษตร ที่ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ จี Tech เอ ไอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จะรับนักศึกษาชั้นปีที่สอง จำนวน เก้าสิบ คนต่อปี มีนักศึกษาที่กำลังเรียนประมาณ สามร้อยสี่สิบ คน อัตราการตกออกรวมทั้งสิ้นไม่เกิน แปด คน มีบัณฑิตจบออกไปแล้วประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน และรายได้เมื่อเริ่มงานประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือน ข้อมูลเหล่านี้ก็สามารถรองรับได้ว่า หลักสูตรการเรียนการสอนมีมาตรฐานและไม่หนักเกินไป มีอาจารย์คอยให้คำปรึกษา หากมีความตั้งใจสามารถเรียนจบได้